เดี๋ยวผมจัดการให้เองเลยเนี่ยผมถนัดนักเลยล่ะ
พ่อครับ พ่อครับแม่ครับผมอยากได้หน้ากากแอคชั่นตัวเนี้ย
เอาไว้พ่อจะลองดูกันแล้วกันนะลูกนะโธ่ เจ๋งแน่
ไหนดูสิคะ อ่ะนี่ส่วนของคุณนะ
อ้าวแค่นี้
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนี่คะคุณ
โธ่คุณขอเพิ่มอีกหน่อยไม่ได้เลยเอาไว้สำรองก็ยังดีนะ
ไม่ได้เดี๋ยวคุณใช้หมดกันพอดี
ขอผมมั่ง
เป็นเด็กนะเล่นปาจิงโกะมันไม่ดีนะลูก
นี่อย่าไปเถียงแม่กันเลยขนาดพ่อยังได้มานิดเดียวเอาไว้พ่อเล่นดาแล้วพ่อจะให้นะ
โถ่ย
คราวนี้ละ
เหรอ
แจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ย
ใจเย็นสิคุณใจเย็นไว้
เอามานี่สิจ๊ะ
อ๋อนั่นมันของผมนะแม่นะ
แม่บอกแล้วไงเป็นเด็กนะเล่นไม่ได้จ้า อ้าวของฉันลงไปแล้วล่ะค่ะคุณ
แจ็คพอตไม่แตกง่ายๆหรอก
แต่ฉันได้เหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะคะ
นั่นมันแจ็คพอตแตกแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยโชคดีจังเลยลงมาสิลงมาสิปิ่นโตนั้นไม่รอดแน่ๆลงมาเลย
แจ็คพอตแตกแค่ครั้งเดียวอ่ะภูมิใจซะเหลือเกินนะคุณโธ่
ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีครับพี่สาวครับ พี่สาวก็สวยทำงานที่นี่เหรอครับแหมช่างเป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆได้มาเจอนะครับ
สุดยอดเลย
นี่ผมจะบอกอะไรให้นะแจ็คพอตแตกครั้งเดียวใครๆเขาก็ทำได้เยอะแยะโน่นต้องขนาดนั้นเห็นหรือเปล่านะหันไปดูสิโน่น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 
ฮะ โอ้ เยอะจังเลยแฮะ งั้นฉันจะเล่นให้แจ็คพอตแตกอีก
มันไม่แตกติดๆกันหรอกนะ
งั้นเหรอยังไงฉันก็จะต้องทำให้ได้
อ๋อครับได้ยัง
เดี๋ยวสิลูก
ได้ยังครับ
เดี๋ยวสิลูก
เหรอ
นั่นเฮ้ย เฮ้ย นี่ชิจังลูกไปหยิบกันในกระเป๋าแม่ไหมพ่อทำผิดอีกสักหน่อยได้ไหมฮะสิ
โอ้ยจะดีเหรอพ่อ
ถ้าไม่มีคุณพ่อก็แลกหน้ากากแอคชั่นไม่ได้
โถ่เอ้ยน่าเสียดายจริงๆ
สู้สู้
พ่อครับเล่นเครื่องนี้เหรอพ่อมา
เพราะว่าเล่นเครื่องนี้มันน่าจะดีกว่านะ
ฮะ
ชโยแจ็คพอตแตกแล้ว
อ เออ <laughs> ขอโทษเดี๋ยวนะลูกคราวนี้เราแจ็คพอตแตกแน่ๆเลยล่ะ
อ้าวทำไมมานั่งเครื่องนี้ล่ะคะคุณเครื่องนี้มีแต่คนเล่นเสียทั้งนั้นไม่มีใครเคยได้หรอกนะคะจะบอกให้ซะก่อน ไปเถอะ
บอกซะก่อนทำไมมาบอกตอนนี้ล่ะน่าจะบอกแต่แรก
สายยังอ่ะพ่อ
อดทนหน่อยสิลูก